หลังจากที่ได้แนะนำนะครับวิธีการเล่นแบบย้ำสีให้กับพี่ๆในกลุ่มเดิมพันแมนนะครับพี่ๆที่ติดตามผ่านทาง YouTube Channel ได้ทราบนะครับแล้วก็ได้ศึกษากันนะฮะก็ยังมี หลายท่านนะครับอยากจะให้ลงรายละเอียดนะครับถึงความ เทคนิคในการเลือกห้องเข้าไปอีกเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับมา เปิดให้กับพี่ๆได้ดูนะครับว่าก่อนที่ตัวผมเองนะตัวผมเองด้วยนะครับแล้วก็พี่ๆในกลุ่มสามวินนะครับที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเอาขออนุญาตแวะนิดนึงครับกลุ่มสามวินคืออะไรกลุ่มสามวินก็คือกลุ่มย่อยนะครับออกมาของกลุ่มเดิมพันแมนที่ผมเล่น เล่นหลักๆนะครับหรือว่านำเล่นอยู่หลักๆเนี่ยนะครับก็จะมีสามวินห้องสามวินเอาไว้ ก็คือให้พี่ๆเนี่ยนะครับได้บอกกันว่าณเวลานั้นนะครับห้องไหนสวยนะครับห้องไหน น่าติดตามนะครับห้องไหนที่แบบออกสีเดียวกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะเข้ามาแจ้งบอกกันนะครับแล้วก็ จะเหมือนกับเล่นร่วมกันไปด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไว้พูดคุยกันด้วยนะครับค่อนข้างสำคัญเพราะว่าบางท่านเนี่ย มีความรู้สึกว่าเล่นคนเดียวแล้ว มัน มันตันๆมันตื้อๆนะครับพอมีเพื่อนนะครับเล่นด้วยได้มีการแสดงความคิดเห็นกันนะครับได้วิเคราะห์กันว่าเอ๊ะต่อไปมันจะเป็นสีอะไรต่อไปมันจะเป็น banker หรือ player มันยังคงย้ำไหมหรือเปลี่ยนโครงสร้างไหมเนี่ยครับมันเป็นพื้นที่ที่ผมคิดว่า เป็นเรื่องดีนะครับที่พี่ๆได้เข้ามาพูดคุยกันนะครับแล้วก็แชร์เขาเรียกว่ามุมมองกันเนาะนะครับก็คือห้องสามวินนะครับส่วนห้องหลักก็ปกติทั่วไปนะครับห้องหลักก็ยังคงมีอยู่ นะครับก็ยังคงนำเล่นอยู่นะฮะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็วิธีการนะครับในการนำเล่นของผมเนี่ยแล้วก็วิธีการที่แบบคอยเก็บ ระหว่างวันเนี่ยสัก สองสาม รอบเนี่ยก็จะเล่นแบบถ้าถ้าไม่เจอโครงสร้างสวยๆจริงๆผมก็จะ เล่นด้วยวิธีการย้ำสีนี่แหละครับอ่ะโอเคตอนนี้เราอยู่ที่โต๊ะทำงานของเรานะครับตอนนี้ทั้งหมดสิบหกโต๊ะนะครับก็จะมีรูปแบบชุดไพ่นะฮะที่ออกแตกต่างกันออกไปนะครับ ในห้อง เอส ศูนย์ หนึ่ง สำหรับผมเนี่ยถ้าผมตั้งตั้งมั่นไว้ในใจแล้วว่าเอ้ยอยากเล่นแบบย้ำสีนะออกอะไรให้เล่นตัวนั้นเนี่ยนะครับข้อเสียของวิธีนี้คือถ้ามันเจอสลับนะครับหรือว่า สับทั่วไปเจอปิงปองอะไรเงี้ยย้ำสีคือแพ้นะครับ สิ่งเดียวที่ย้ำสีจะแพ้ก็คือเจอสลับเจอปิงปองเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นพอเราบอกว่าย้ำสีปุ๊บสายตาเราจะมองครับเอ๊ะห้องไหนที่มัน มีโอกาสออกสลับนะครับหรือว่ามีการ สถิติก่อนหน้าที่มันออกสลับมาแล้วเนี่ยเราจะไม่ไม่ไม่สนใจมันเลยอย่างห้อง เอส ศูนย์ หนึ่ง นี่ก็ไม่มองเลยนะครับห้อง เอส ศูนย์ สอง นี่ก็ แทบจะไม่เข้าเลยคือถ้ามาเข้าช่วงนี้เนี่ยนะครับก็ ยังไงก็โดนนะครับเพราะออกสลับค่อนข้างเยอะหรือว่าใครจะตามเข้ามาตามสีแดงตอนตอนตอนนี้นะครับก็ทำได้นะครับ เอส ศูนย์ สาม นี่ผมก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ที่เห็นก็คืออ่ะ เอส ศูนย์ ห้า ยังพอที่มันแบบจับเป็นกลุ่มเป็นชุดก้อนกันนะครับดูดีๆนะฮะเนี่ยฮะคือถ้าเราเดินเงินสักอ่าห้าไม้นะครับ เนี่ย จะเดินเงินเท่าไหร่อันนี้ก็คือแล้วแต่พี่ๆนะครับ เนี่ยก็คือจะมีการคำนวณออกมาให้นะครับว่าเราจะเดินเงินเท่าไหร่ ได้หมดเลยนะครับทุกเลข <coughs> ก็ พอเราเดินเงินเนี่ยผมต้องแนะนำก่อนว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจว่า เราควรแบ่งทุนเท่าไหร่ ต่อรอบในการเล่นเนี่ยควรเล่นยังไงนะครับแต่พื้นฐานแล้วเนี่ยผมว่าพี่ๆเพื่อนๆควรที่จะมีประมาณเนี้ยนะครับเดินเงินห้าสิบบาทเนี่ยผมว่าน่าจะค่อนข้างเหมาะสมนะครับแล้วก็ลองตั้งเป้าให้มันเล็กลงไม่จำเป็นต้องเล่นแบบยาวๆจนโอ้โหหมดไพ่มันหมดขอหรือว่านั่งอยู่กับมันเกินยี่สิบนาทีขึ้นไปก็ไม่เหมาะแล้วนะครับผมแนะนำนะครับว่าถ้าถ้ากลุ่มหลักผมนะ กลุ่มกลุ่มหลักของผมเนี่ยผมเล่นเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบเกมอ่ะคือเพราะว่าผมเดินเงินนะครับพอจังหวะบวกในในเกมไหนก็ช่างหรือว่าในเกมที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่อะไรพวกเนี้ยนะครับผมจะหยุดทันทีนะครับแต่ส่วนกลุ่ม ที่เป็นสาม win เนี่ยพอได้ครบสาม win หรือจริงๆแล้วได้แค่สอง win เนี่ยก็เบรกแล้วด้วยบางครั้งนะครับอ่ะโอเคไปดูการเลือกห้องกันต่อห้องศูนย์ห้าเนี่ยผมเหมาะนะครับห้องศูนย์เจ็ดเหมาะนะครับ เพราะออกอะไรเล่นสีนั้นออกเล่นสีนั้นก็จะสวิงอยู่ที่ประมาณไม้หนึ่งไม้สองไม้สามเนี่ยราวๆนี้นะครับอ่าห้องเริ่มเริ่มต้นแรกๆเนี่ยมันไม่เห็นอยู่แล้วครับศูนย์สี่ ศูนย์หกเนี่ยนะครับศูนย์แปดเนี่ยไม่ต้องไปแตะเลยนะครับศูนย์เก้าเนี่ยก็มีสลับบ้างนะครับอาจจะมีไปถึงไม้สี่เลยก็ได้นะครับ เนี่ยครับก็คือเราเราวิเคราะห์ทั่วๆไปแบบนี้นะฮะหรือว่าใครที่แบบจะชอบเล่นห้องแบบลุ้นไพ่นะครับห้องสิบเอ็ดกับห้องสิบสองก็ ห้องสิบสองนี้น่าเข้านะครับส่วน Speed Baccarat ตอนนี้ก็ยังแค่ต้นห้องอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะย้อนกลับมาว่าพอเราวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วว่าเอ้ยสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยของแต่ละห้องมันเป็นอย่างไรแล้วมันตรงตามกับเทคนิคที่เราตั้งใจไว้แต่แรกไหมก็ลุยเลยครับอย่างตอนนี้นะครับมีให้เลือกระหว่างศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดอันนี้คือข้อแตกต่างก็อยู่ที่ความชอบของพี่ๆเพื่อนๆนะครับว่าจะชอบห้องไหนแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเทคนิคที่เราจะหยิบเข้าไปคือเล่นแบบย้ำสีอ่ะโอเคผมไปที่ เอส ศูนย์เจ็ด แล้วกันนะครับเพราะผมเห็นมองว่าเฮ้ยโครงสร้างมันได้อะมันออกชุดสีชิดกันติดติดกันเยอะแบบนี้นะครับก็พอมีโอกาสนะฮะ ผมจะเดินเงินที่ห้าสิบบาทแล้วกันนะครับ <coughs> โอเค ปรับเป็นการ์ดก่อนนะฮะ <coughs> ย้ำสีก็คือออกอะไรเล่นสีนั้นนะครับหรือว่าในระหว่างการเล่นเพื่อนๆอาจจะแบบเฮ้ยเห็น เกมนี้มันมันน่าจะ ไม่ย้ำอ่ะก็สามารถสวนตัวเองได้นะครับไม่ได้แปลว่าแบบต้องย้ำทุกตาทุกเกมอะไรอย่างนั้นนะครับก็ไปที่ Banker นะครับห้าสิบบาท <coughs> คราวนี้เราก็ สามารถถ้าเกิดว่าเล่นในคอมพิวเตอร์ข้อดีของมันคือมันเราสามารถมอนิเตอร์ ห้องอื่นได้ด้วยนะครับเนี่ยฮะ เมาส์เราเลือกเวลาเห็นห้องไหนมันสวยๆแล้วก็กระโดดออกไปได้เลยนะครับเวลาเล่นคนเดียวก็มักจะทำอย่างนี้ฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับ รอ dealer เปิดไพ่ฮะ
Players three
Player สามครับ Banker เก้า ในเกมนี้นะครับอ่ะเราบวกไป ห้าสิบบาท โอเค ก็บันทึกไว้หน่อย ถ้ามันเป็น มังกรยาวๆก็ดีไปครับ เราเราเรา ไม่ต้องคิดอะไรมาก คือวิธีการย้ำสีเนี่ย ถ้าเราเลือกห้องได้แล้วเนี่ย ผมว่าอีกสิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญนะครับ อันนี้คือสำคัญมากคือ พยายามอย่าเอาเทคนิคนะครับ หลายๆเทคนิคเนี่ยมามารวมอยู่ในเกมเกมเดียวนะครับ คือเราควรใช้เทคนิคใดเทคนิคหนึ่งนะครับ ในการที่จะเลือกเล่นแล้วก็เลือกห้อง ถ้าแบบผมนะฮะมานั่งอ่านตัวเขารองตัวโปร่งนะครับ ตัวทึบตัวขีดมาคอยนั่งกด มาคอยวิเคราะห์อะไรพวกเนี้ย ผมบอกตรงครับมันมันเหนื่อย แล้วก็มันจะทำให้เรารู้สึกสับสนไปด้วยนะครับ ก็อย่างถ้าพี่ๆที่อ่านไพ่ไม่คล่องนะครับ ดูไม่ออกว่าวิธีการกดมันทำแบบไหนอะไรยังไง ผมว่าวิธีการเล่นแบบย้ำสีเนี่ย ผมว่ามันน่าจะง่ายที่สุดแล้ว เพียงแต่ว่าเราเลือกห้องให้มันเหมาะสมให้มัน ให้มันเข้าทางเราอ่ะก็พอครับ ย้ำครั้งหนึ่งนะครับ ย้ำสีแพ้สลับนะครับ อย่าเลือกห้องที่ออกสลับ เมื่อสักครู่เสมอนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เสมอก็ปล่อยไป
Teacher.
โอเค
Player banker.
นี้ <coughs> กดไปที่ Banker นะครับ เดี๋ยวแอบแอบชวนพี่ๆนะครับ ตอนนี้คือเขากำลังให้คำปรึกษากันคือข้อดีของของห้องห้องห้องรองเนี่ยของผมนะครับ ก็คือพี่ๆสามารถพูดคุยกันได้ คือผมไม่ได้ปิดกั้นนะครับ จะคุยจะวางลิงก์จะอะไรกันก็ <laughs> แล้วแต่นะครับ แต่ขออย่างเดียวนะครับ ขอให้เล่นแล้วมีระบบมีวินัยนะครับ มาไหมครับ
Number
C ศูนย์เจ็ด <laughs> แอบชวนครับ แอบชวน เกมนี้เสมอครับ <coughs> เสมอก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ไม่เสียอะไร คือบางท่านแบบโอ้โหถึงขั้นแบบนั่งไล่ดูแถวแบบนี้ฮะ แถวนี้มันออกเป็นแบบนี้มันต้องโอ้โหมันเป็นเทคนิคเชิงลึกมาก ผมว่าคือศึกษาได้ครับ แต่ว่าถ้ามาให้จริงๆผมผมก็ คงจะไม่ถึงขั้น ตรงนี้ครับที่แบบมานั่งอ่านเชิงลึกอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ทำได้เต็มที่ก็คือผมมองโครงหลักก็พอครับ เห็นแล้วมันเออชิดกันนะก็เดินย้ำไปหน่อยนะครับ <coughs> งั้นครับได้ครับ ผมแดง ย้ำสีครับ นี้ดึกแล้วนะครับ ก็เลย ตอนนี้มาห้าทุ่มกว่าแล้วด้วยนะครับ โอเค ไปรบกวนพี่เขานะฮะ <coughs> ดูชุดไพ่ก่อนครับตอนนี้ Player ออกสองครับ ส่วน Banker ก็สอง เดี๋ยวรอดูใบที่สามทั้งคู่ฮะ
Player improves to seven by four.
โอเค ได้สวยเลยนะครับสำหรับ Player เจ็ดแต้มอ้าว แต่ว่า Banker สวยกว่าครับ ก็เป็น Banker นะครับ ได้มาอีกหนึ่งไม้นะครับ คืออย่างที่บอกครับว่าถ้าเราเลือกห้องดีอยู่แล้วเนี่ย การเล่นย้ำสีเวลามันเจอมังกรนะครับ หรือว่ามันเจอออกทิ้งดิ่งยาวๆลงมาเงี้ย มันทำให้เราไม่ต้องแบบคิดมากอะไม่ต้องแบบไปนั่งประเมินการว่าเฮ้ยต่อไปมันจะเป็นยังไงนะนะครับ ต้องมานั่งอ่านตัวนู้นตัวนี้อีกไหมไม่ต้องแล้วครับ ผมว่าเนี่ยนั่งกดอย่างเงี้ยครับ จริงๆแบบครบสาม win ก็น่าจะได้แล้วนะฮะ <coughs> ไม่หยอกหยอกกันนะครับอ๋อบวกนะ <coughs> ห้องหลักนี้ก็ไม่ค่อยอยากไปรบกวนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแบบบางทีดึกๆนะครับ ก็มีส่งการบ้านกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูส่งการบ้านเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะคุยกันนะครับ ทั่วไปมีส่งการบ้านมีพี่ๆแบบแวะมานำเล่นด้วยนะครับ หลายคนก็มีทักษะมีฝีมือนะครับ มีเทคนิคเยอะแยะมากมายก็มาแชร์กันในนี้นะครับ โอเคผมบวกนะครับในไม้ที่สามอีกห้าสิบบาท หรือว่าใครจะชอบใช้โปรแกรม ผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ จะลองใช้โปรแกรมก็ได้นะครับ จะอ่านห้องสลับ คือทุกอย่างมันเป็นเทคนิคไปหมดนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลย แต่ของผมเนี่ยที่อุ่นใจคือผมชอบตรงที่ว่าเออผมมีตารางการเดินเงินนะครับ ที่มันสามารถวิเคราะห์ได้แล้วเราเห็นมันเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับอ่ะโอเคผมย้ำไปก่อนนะครับที่แดง <coughs> ก็เดี๋ยวรอดูต่อครับแวะไปแซวก่อนครับ <coughs> เจอหน่อย
ไม่รับรู้
โอเค Player หกแต้มนะครับ ส่วน Banker ป๊อกสิบครับ <laughs> ได้ขอบเข้ามาด้วยนะครับ ก็ไม่ติดอะไรครับ ลบไปห้าสิบบาท ส่วนวิธีการตรงนี้นะครับ คือถ้ามันเราบวกมาแล้วเนี่ย แล้วมาลบอย่างเงี้ย คือไม่ต้องไปกังวลนะ ไม่ต้องขึ้นรีบขึ้นไม้สองก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบขึ้นก็ได้นะครับไม้สอง คือเรากำไรอยู่แล้วเนี่ย คือหักลบไปแล้วเนี่ย เราก็ยังกำไรอยู่ร้อยหนึ่ง จะหยุดก็ได้ จะพักก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่พี่ๆจะวางแผนนะครับ แต่ว่าในท่านที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมรอไปดูก่อนว่าห้องนี้มันจะเป็นไปตามที่เราคิดไว้ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยสองวินสามวินแบบนี้ก็ควรพักนะครับ อ่ะผมไป player ก่อนที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่คือผมเดินเงินให้เห็นก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเอ๊ะวิธีการเดินเงินที่มันจะขยับมาเป็นไม้สองไม้สามไม้สี่ไม้ห้าเนี่ยนะครับ มันจะต้องใช้เงินเดิมพันอย่างไรบ้างนะครับ โอเค <coughs> ไปเว็บแซลก่อน ลบ เก็บได้อีก <laughs> อ๋อ เข้ามาสักพักแล้วครับ <coughs> โอเค เนี่ยอย่างเงี้ยครับเราก็เก็บเข้ามาได้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท คือที่สุดแล้วนะครับในการเล่นพวกเนี้ยนะฮะ ก็คือเรา สามารถนะครับคำนวณเงินกำไรได้เลยนะครับ เอาช่องจำนวนเกมที่บวกนะฮะจำไว้นะครับเกมที่บวกนะครับมาคูณกับกำไรต่อรอบที่เราวางไว้ก็คือเดินเงินห้าสิบนะครับมันก็คือจะได้เงินนะครับตามจำนวนที่ที่เราเล่นนะครับมันจะคำนวณออกมาได้เลยนะครับเนี่ยอย่างตอนเนี้ยก็ได้กำไรอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่ะผมไปที่ player ต่อ <coughs> อันนี้คือไม่ได้นำเล่นอะไรนะครับนี่คือแบบเข้ามาชวนพี่ๆเขานะครับในในการเล่นนะฮะ น้ำเงินครับนี่คือเห็นไหมฮะพี่ๆเขาจะรู้นะครับว่าพอเราแจ้งไปว่าพี่ครับห้องย้ำสีเนาะเล่นแบบนี้กันนะเขาจะรู้กันเลยครับว่าควรจะต้องเล่นอะไรเห็นไหมฮะเนี่ยย้ำนี่พี่แบนคุงก็อยู่มานานพี่เต่านี่ก็อยู่นานนะครับ โอเคสองแต้มครับ player ส่วนทางฝั่ง banker นะครับสามแต้มเดี๋ยวดูใบที่สามครับ <coughs> โหได้แปดเข้ามาครับ ไม่มีแต้มเลยครับก็เกมนี้เป็น banker ไปนะฮะคืออันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับพอเพื่อนๆมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะคลายตัวเป็นสลับไหมก็สามารถเปลี่ยนมาเล่นเป็นสลับได้จะออกมาไปเล่นน้ำเงินก็ได้นะครับแต่ว่าผมยังแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันคงจะขอจับกลุ่มกันอีกสักระยะหนึ่งก่อนเพราะว่าผมมีห้าไม้มันก็ยังสามารถที่จะแบบเล่นในชุดรูปแบบ ที่ตัวเองชอบได้ก่อนสักระยะหนึ่งนะครับ
Player.
โอเค
Bank.
วันนี้ก็กดไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ใส่สถิติไว้ด้วยห้าสิบนะครับที่เราเสียไปนะครับอันนี้สำคัญนะผมว่าจดไว้ดีนะครับเราจะได้รู้ว่าตอนนี้เราเล่นได้เท่าไหร่เราเล่นเสียเท่าไหร่นะครับบางท่านเนี่ยจดระหว่างวันนะเล่นได้รอบละห้าสิบได้รอบละร้อยก็จดใส่กระดาษไว้พอมาคำนวณกันเสร็จเรียบร้อยในตอนกลางคืนส่งการบ้านกันทีกำไรสี่ห้าร้อยผมว่าก็โอเคนะครับ อ่าไปดูต่อ
Cover.
<laughs> มันต้องมา
Player
โอเค จริงๆถ้าแบบได้อีกสักวินหนึ่งเนี่ยผมว่ามันก็ โอเคแล้วนะครับก็น่าจะยิ้มกันได้แล้วนะฮะ <coughs> ส่วนห้องหลักนี้ก็
Player
นี้ปล่อยไปเลยนะครับเดี๋ยวก็จะมาปิดห้องกันนะครับช่วงดึกๆเที่ยงคืนเนี่ยก็ปิดห้องกันละนะครับโอเคได้อีกวินหนึ่งฮะ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตอนนี้ผมได้กำไรสามร้อยห้าสิบบาทนะครับคำนวณไม่ยากเลยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเอาช่องที่บวกล่าสุดนะครับจำนวนเกมที่เราเล่นเนี่ยอย่างเจ็ดเกมเล่นมาแล้วเจ็ดเกมคูณห้าสิบนั่นแหละครับ ก็ได้กำไรสามร้อยห้าสิบบาทแล้ว <coughs> ก็นี้คือวิธีการเลือกห้องนะครับแต่ว่าคือผมก็ยังมีความรู้สึกว่าห้องนี้มันยังน่าเล่นต่อนะ
Bank.
มา พอแล้ว นะครับจริงๆดึกๆอ่ะผมไม่ค่อยอยากเข้ามารบกวนเท่าไหร่นะครับคือ นี้อยู่สองร้อยสิบห้าคนนะครับไม่ได้แปลว่าอ่านแปดคนนี้คือไม่ไม่ได้เป็นห้องเมคไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็เป็นห้องปกติทั่วไปนี่แหละครับเพียงแต่ว่าเขาจะรู้เวลานะครับว่าควร มาคุยกันช่วงไหนหรือมีติดอะไรเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู เพราะว่าเดี๋ยว
No
พี่ๆจะแบบ เข้าใจว่าเอ๊ะห้อง
Player stand
มันห้องเมคหรือเปล่านะครับไม่ครับก็เป็นห้องที่พวกพี่ๆเขา request กันเองด้วยนะครับอ่าเนี่ย อ่าอ่านแล้วสองร้อยเจ็ดคนห้องมีสองร้อยสิบห้าคนครับก็มีผมเป็นแอดมินอยู่คนเดียวนะครับไม่ได้มีใครเป็นพิเศษเนี่ยฮะก็ยังเกาะมาได้ย้ำสีได้อีกตาหนึ่งนะครับอันนี้ก็แล้วแต่พี่ๆนะครับเดี๋ยวผมโดดออกไปข้างหน้าก่อน มานั่งดูวิเคราะห์กันใหม่นะครับคือก่อนก่อนทำงานเนี่ยผมว่าพี่ๆเปิดเปิดโต๊ะทำงานไว้อย่างเงี้ยนะครับ นะฮะอ่ะอย่างเงี้ยก็ได้เห็นไหมครับห้อง เอส ศูนย์ ห้า กับห้อง เอส ศูนย์ เจ็ด ที่ผมเต็งไว้นะครับในการเล่นย้ำสีตอนแรกมันก็เป็นไปตามที่เราต้องการดูดิครับทิ้งดิ่งลงมานะครับยาวๆแบบเนี้ย นะครับ มีหลุดไปไม้เดี๋ยวผมหนึ่ง สอง สามมีหลุดไปไม้สามอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ยังโอเคนะครับหลังจากนั้นก็กินยาวๆนะครับน้ำเงินยาวอะไรยาวส่วนห้องอื่นๆนะครับห้องอื่นๆตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากห้องห้องศูนย์สี่ยังไม่เห็นอะไรนะครับห้องศูนย์หกก็ยังไม่เห็นอะไรคือช่วงต้นห้องอะครับปล่อยปล่อยไปเลยปล่อยได้ควรปล่อยนะครับอ่ะอย่างเนี้ยควรย้ำห้อง เอส หนึ่งหก เนี่ยเป็นผมนะถ้าผมไปผมก็ควรย้ำนะครับแต่อาจจะมีสลับบ้าง ผมว่ามีไหมมันมันก็มีโอกาสมีครับมันอยู่ที่ว่าเราชอบแล้วก็เราประเมินการมันไว้อย่างไรมากกว่านะครับห้องในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็ยังออกเป็นอ่า banker อยู่นะครับก็ยังย้ำมาอยู่ถ้าพี่ๆเพื่อนๆชอบนะครับในลักษณะห้องแบบนี้ก็ลองวางแดงทิ้งไว้หน่อยนะครับหรือว่าบางท่านบอกเฮ้ยมันยาวเกินไปแล้วมันอาจจะตัดลงมาไหมนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยแต่อย่าลืมนะครับไม่ควรทะเลาะกับตัวเองสำคัญเลยอย่าเอาเทคนิค
Placer bets. Player. Banker.
เยอะแยะมากมายมาดูตัวขีดล่างอ่ะมาดูตัวขีดมาดูตัวโปร่งตัวทึบมันเป็นอย่างงู้นอย่าง
Player. Banker.
นี้
You serve
มาดูโครงตรงนี้โอ้โหมันเทียบกันแล้วออกมาสี่ เกมมันต้องเป็น ผมว่าเหนื่อยจริงๆครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเทคนิคพวกนี้มีไว้ดีนะครับดีมากๆเลยแต่ว่าที่สุดแล้ว อย่างผมก็ต้องย้อนกลับมาว่าอย่าทะเลาะกับตัวเองเราหยิบเทคนิคไหนมา
No more bets.
ไว้ในใจแล้วก็เดินให้สุดนะครับเดินให้สุดอ่ะอย่างเงี้ยได้มาอีกหนึ่ง
Player stand six. Banker natural.
win นะครับถ้านับ win ก่อน หน้าก็ได้มาอีกสอง
Banker
win นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมผมพอแล้วแหละนะครับกับการที่แบบมานั่งเคาะห้าสิบแล้ว เดินมาได้สองร้อย สามร้อยในระยะเวลามันไม่ไม่กี่นาทีผมว่า ไปใช้ชีวิตตามปกติได้แล้วนะครับ <coughs> เนี่ยฮะโอ้โหห้องศูนย์เจ็ดก็ยังคงเดินอยู่นี่คือวิธีการเลือกห้องนะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆแบบอยากจะเข้ามาในห้องสามวินพวกเนี้ยก็ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรคือก็ไม่ติดอะไรนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะพี่ๆเขาจะห้อง เอส อี นะครับอันนี้ก็คือน่าจะไปเซ็กซี่นะครับเซ็กซี่บาคาร่าส่วนห้องหลักของผมก็ปล่อยไปก่อน นะครับ พี่ๆสามารถ พูดคุยกันได้นะครับในในไลน์ส่วนตัวของผมเองนะครับหรือว่าจะในกลุ่มก็ได้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยเจอผมจากทาง YouTube นะครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มนะฮะก็ อย่างที่ผมบอกนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรจาก คลิปที่ผมลงนะครับในกลุ่มเราจริงๆที่เราอยู่กันตลอดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนไม่ได้แปลว่าเราเล่นทั้งวันนะครับอันนี้ต้องต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเล่นแค่บ่ายสองนะครับกับสองทุ่มส่วนห้าโมงนี่ก็จะมีแวะมาบ้างนะครับก็ส่วนห้องอ่าสามวินที่ผมเปิดให้ดูนะครับเมื่อสักครู่มันเป็นห้องฟรีสไตล์ครับคือถ้ามีใครเล่นอย่างเงี้ยบางทีผมก็ไปแอบตามนะครับเพราะว่ามันมีพี่ๆที่ที่เล่นดีๆหลายคนอยู่ในนั้นด้วยนะฮะก็อ๋อเดี๋ยวผมเปิดให้ดูจะได้เข้าใจกัน พี่เขาทำรายงานเนี่ยผมจำได้โอเค อ่านี่เขียนละเอียดนะครับพี่เต๋าขอบคุณพี่เต๋ามากเลยนะครับ เนี่ยครับเขาจะเขียนเราละเอียดมากอันนี้คือพวกเขาเล่นเองนะครับอย่างเงี้ยเล่นเองนะครับก็ตามคืนตามคืนตามคืน เนี่ยฮะจะเขาจะบอกนะครับว่าตามผมนะครับอันนี้ไปเล่นสามวินด้วยกันก็ตามเหมือนกันนะครับแล้วก็มีรอบสองทุ่มด้วยนะครับอันนี้พี่เอกก็จะอยู่ในห้องทำบุญนะครับคือผมมีสามห้องนะมีห้องทำบุญคือเราเล่นเสร็จนะครับจะตัด สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เนี่ยนะครับให้วัดพระบาทน้ำพุนะครับอันนี้มีพี่มนตรีมามานำนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วจากคนที่แตกสองรอบนะครับเล่นดูฮะเขากำไรนิดเดียวครับ หวังสามร้อย สี่ร้อยเขาก็พักนะครับอย่างพี่เต๋าเนี่ยนะผมว่าเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ได้กลับมา หกพันสามร้อย บาทดูดิครับ เล่นแบบมีรูปแบบ <laughs> อันนี้มาปิดห้องละ <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มของเราน่ารักครับน่ารัก นะฮะ <coughs> อ้อ ห้องตอนนี้หลังจากที่โดน ปิดกลุ่มไป สองสาม ครั้งนะครับก็มีอยู่เจ็ดร้อยกว่าคนเจ็ดร้อยกว่าคน active ไหมก็ active นะครับอันนี้ผมให้ดูว่า เวลาเราคุยกันแบบยาวๆนะครับยอดการพูดคุยกันเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับเนี่ยก็ห้าร้อยกว่าคนผมว่าก็โอเคนะครับพี่ๆอาจจะแบบไม่ได้นั่งเฝ้าผมทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่างก็แวะมาบางคนได้เทคนิคดีๆไปแล้วไปเล่นเองได้แล้วอันนี้ก็ยินดีด้วยเลยนะครับส่วนใครอยากจะ สอบถามนะครับทริคไหนวิธีไหนเพิ่มเติมก็สามารถนะครับแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับที่ แอท ดี พี เอ็ม เก้าเก้า นะครับผมเดิมพันแมนรอต้อนรับอยู่นะครับ